สวัสดีค่ะพี่น้องก็มาพบกับพี่ทิพย์อีกเช่นเคยนะคะวันนี้มากินข้าวกัน วันนี้สั่งข้าวข้างล่างนะคะข้าวคุณยายข้างล่าง มากิน ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ ยังไม่ได้ทำนะคะนี่ซื้อมา แล้วก็มีแคบหมูค่ะแคบหมูถุงละ5 บาทนะคะ แคบหมูไร้มันนะคะ แต่บ้านเรามีขายนะคะ เหมือนที่พี่ทิพย์ทอดนะ รสชาติใช้ได้นะ ไม่เค็มจัดพอดี นี่ก็กินไข่ดาว ปกติจะกินข้าวเหนียวเลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะวันนี้สั่งป้าข้างล่าง มากินด้วยกันค่ะ เนาะ ก็ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าภาพอาจจะ สลัวสลัวแสงไม่พอหรือเปล่า ให้เยอะๆเลย นี่แหละกะเพราไทยแท้ รสชาติต้องแบบนี้ ที่ร้านก็มีนะผัดกะเพราแต่เป็นกะเพราแบบยุโรปอะ ผัดไม่เผ็ด เพราะคนที่มากินส่วนใหญ่เป็น พวกอาจารย์นานาชาติ แล้วก็พวกข้าราชการเกษียณ กินแต่อาหารยุโรปกัน ถ่ายคลิปไม่ได้ที่ร้าน มันมีกล้อง เพราะเราทำงานมันไปถ่ายคลิปเขา กลัวเขาว่า นานเลยนะไม่ได้ซื้อกินแบบเนี้ย ก็สั่งแกไม่ให้ใส่ผงชูรส ทำเองก็ได้แต่มันยังไม่มีอะไรเลยนะคะว่าตู้เย็นไม่มีของถ้าซื้อมาต้องแช่ เพราะตลาดอยู่ไกลนะคะ ตลาดตรงนี้ไม่ได้ของแพง ต้องไปซื้อตลาดสี่มุมเมือง ของตลาดนี้นะซื้อตายแล้ว3 วันเงินหมดเนาะ กับข้าวถูกก็มีแต่ข้าวเหนียวนะ ที่เนี่ย นอกนั้น ราคาเหยียบร้อยแล้ว ก็มีก๋วยเตี๋ยวที่ขายถูกอยู่เนาะ แต่ ชามเดียวนี่อิ่มหรอก 25 บาทนิดเดียว ก๋วยเตี๋ยวเรือ แถวนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นชื่อ แต่ร้านปิดกันวันนี้ ปิด ของขายของสดแพงมากๆ ถ้าเราจะซื้อของมาทำก็ต้องไปซื้อไว้วันหยุดอ่ะ ที่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมือง พอดีไม่มีของไม่มีที่แช่ ซื้อมามันก็คงจะเน่าอ่ะ เราทำงานได้เงินสักพักก่อน ซื้อโน่นซื้อนี่มาไว้ก็ได้ทำได้เต็มที่ เหมือนข้าวผัดโอเลย เพราะว่า ใส่น้ำมันน้อยนะ มันเลยไม่เลี่ยน ถ้าใส่น้ำมันเยอะนี่เลี่ยนเลยนะ บางที่ไปซื้อกินนะ น้ำมันเยิ้มเลย ถือว่าป้าแกผัดใช้ได้ รสชาติ จริงๆผัดกะเพรานะ ไม่ใส่ผงชูรสใส่น้ำมันหอยอย่างเดียวก็พอ ไม่เคยใส่น้ำตาลนะ มันจะออกหวานนิดนึง เป็นคนกินยาก กินยากแล้วก็ไปซื้อกินถ้าไม่ถูกปากไม่เสียดายตังค์ แล้วก็หมดนะคะ มาอยู่นี่10 กว่าวันเพิ่งกินข้าวเจ้าครั้งแรก หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ รับชมนะ ฝากกดติดตามนะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ